มาครับวันนี้พบกับ ลูกลานลอยแก้วครับ ลูกลานลอยแก้วในน้ำใบเตยนะครับ อันนี้คือ ปล่อยทิ้งไว้ให้มันละลายพักหนึ่งแล้วนะครับ กินแบบเป็นแบบน้ำแข็งแบบเกล็ดน้ำแข็งนิดนึงจะกินอร่อยนะครับ ดูซิว่ามันจะสับแตกไหม พอดีครับอย่างเงี้ย หวานพอดีครับคือกึ่งๆไปทางหวานน้อยนะฮะ น้ำใบเตยหอมมากเลย เป็นลูกลานลอยแก้วนะฮะ ลูกลานมันอยู่ข้างล่างนะเราพยายามจะเอามันขึ้นมาให้ได้นะ เนี่ย ลูกลานเขาอยู่ข้างล่างนะ ลูกลานเป็นพืชตระกูลปาล์มนะครับ เขาจะเกิดมาครั้งเดียวแล้วเขาออกผลแล้วก็ตายนะครับก็ประมาณ50ปีครับออกผลนะครับ อ้าว6 ปีไม่ใช่เนื้อนะเป็นน้ำแข็งนะครับ อร่อยมาก น้ำใบเตยก็หอม ยอดครับ